สวัสดีนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นกอล์ฟนะคะ เป็นมินิกอล์ฟเนอะแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปทำบัตรใบขับขี่ก่อนก็เลยหน้าแน่นนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ
พอเรามาถึงร้านถ่ายรูปเนี่ยเราก็ได้ถ่ายเลยนะคะ รอไม่นานเราก็ได้รับรูปเลยด้วยเสียไป สิบห้า ยูโร จากนั้นก็มารับไม้กอล์ฟกับลูกกอล์ฟนะคะ ทั้งหมดเสียบริการ แปด ยูโรนะคะ ไม่ได้กำหนดเวลานะคะ เราจะเล่นนานแค่ไหนก็ได้ จนกว่าเราจะเบื่อเนาะ ที่ที่เราเดินไปเล่นกอล์ฟเนี่ยมันจะมีที่ให้ตั้งเต็นท์แบบว่ามีรถบ้านมาตั้งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ บรรยากาศมันจะดีมาก ดูท้องฟ้าดีแบบฟ้าสวยมาก แล้วก็อากาศกำลังดีนะคะ เนี่ยสนามกอล์ฟมันจะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ มันก็มีอุปสรรคต่างๆเนี่ยมีไม้กั้น แล้วเราก็จะได้ตารางคะแนนมาด้วยนะคะ พร้อมดินสอมาให้เก็บคะแนนเนาะ ก็ตีไปเก็บคะแนนไป วันนี้เราพนันกันด้วย ถ้าเกิดใครแพ้ต้องเลี้ยงข้าวนะคะ ซึ่งเราก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะ ไม่รู้ทำไมเป็นสาวมั่นไปกล้าพนันได้ เป็นตัวแทนประเทศไทยเวอร์ ผู้ชายก็ลีลาเยอะเวอร์นะคะ เราก็เล่นไปตีกันไปนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นการสมานฉันท์ความสัมพันธ์หรือว่าทำให้ทะเลาะกันนะคะ ก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ ก็นับคะแนนสุดท้ายคือ ถ้าเกิดใครได้คะแนนน้อยอาจจะเป็นคนชนะนะ แบบจำนวนการตีต่อต่อครั้งน้อยกว่าอะไรเงี้ย น่าจะเหมือนกอล์ฟทั่วไปมั้งเล่นกอล์ฟไม่เป็นเหมือนกัน
Siebzig, sechsundsiebzig, achtundsiebzig.
สรุปเราก็แพ้ไปทั้งสองรอบนะคะ แพ้ไปสามคะแนนกับแพ้ไปหกคะแนนเนาะ จากนั้นเราก็มากินข้าวนะคะ เป็นร้านที่อยู่ไม่ไกลจากที่ตีกอล์ฟแหละ ก็เดินมานิดหน่อยนะคะ นี่ อาหารร้านนี้จริงๆมันสวยนะ มุมตรงนี้เราเคยมาถ่ายรูปแล้ว แต่ว่าวันที่มาคือมันมีการจัดงานอะไรไม่รู้ มันก็เลยมีรถจอดเกะกะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิวให้ทุกคนดูนะคะ
หลังจากที่เราไปเล่นกอล์ฟเสร็จมาแล้วนะคะ แล้วเราก็แพ้เนาะ เราก็เลยต้องพาผู้ชายมากินข้าวเนาะ ก็มื้อนี้เราเลี้ยงนะคะ อันนี้คือสเต็กเนาะ เป็นเนื้อกับ เออ อันนี้เป็นผักขมเนาะ ผัดกับเนยอะไรสักอย่างเนาะ ก็เล่นกอล์ฟก็สนุกดีนะคะ เล่นครั้งแรกของเราก็แพ้เนาะ เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นด้วยละมั้ง
สเต็กวันนี้เนื้อก็นุ่มดีนะคะ แล้วก็รสชาติก็อร่อยอยู่เนาะ ไม่ไม่เค็มมากนะ เราถึงขั้นต้องได้เติมเกลือ ปกติอาหารเยอรมันจะค่อนข้างเค็มนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละกิจกรรมวันๆของเราเนาะ ผู้ชายก็จะคอยพาไปโน่นไปนี่ หากิจกรรมให้เราทำ ถามว่าวันนี้ทำอะไรดี ลากออกไปข้างนอกนะคะ ทั้งๆที่เราก็เป็นคนขี้เกียจมากเหลือเกิน กิจกรรมที่เราอยากทำก็คือการนอนอยู่บ้านเฉยๆเนาะ กินข้าวข้าวอร่อยๆแค่นั้น แต่ว่าคนเยอรมันมันก็ไม่เหมือนเราเนาะ วัฒนธรรมเขาก็จะคอยหาเกมหาอะไรให้เราเล่นนะคะ ก็ดีเหมือนกันได้ทำอะไรแปลกๆที่ไม่เคยทำนะคะ ก็วันนี้คงไว้เท่านี้นะคะ มื้อนี้หมดไปหกสิบยูโรเนาะ บ๊ายบาย